ผยแพร่ในช่วง 10 โมงที่ผ่านมาเนี่ย นะครับก็ มีสมาธิหวั่นไหวพอสมควร เอาโอเคไปก็ต่อเลยจ้าเดี๋ยวได้คุย
มึงห่วงเหล้ามาเอ้ยจะได้เหล้า
เอาละครับไปต่อครับคู่นี้ครับยังอยู่ที่ทางด้านบุญยัง ดันพลังกันอยู่ครับบุญยัง ย้อนมาที่ลอยลัดเป็ดครับลอย ฝากมาลูกนี้ติดครับแม่ ลอยลัดเป็ดขยับขึ้นไป เป็นทางด้านตามไปได้ครับตัดทิ้งขึ้นมา ไปหลอก โอ้แล้วใส่ขวาลูกนี้ แม่นั้นตัวน้อยดีครับปัดทิ้งออกหลังไปครับ
สวยสวย
นะครับทางด้านตูนน้อยดีฮะ
อย่าดมมือบุรี แถวนึงไงแถวนึง
ไปครับบอลนี้ด้านบุญยังครับ แบงค์สารดินขยับเข้ากลางมาลูกนี้ ตัวต่อ ปิดมาแล้วลูกนี้เจ้ายาครับควายย้อนขึ้นมาแล้วครับบอลอยู่ที่ด้าน นี่แหละครับตายให้มาอ้ามเจียรพงษ์สร้อยเกี่ยวครับตัดมาลูกนี้ครับนักข่าวเอ็นพีทีย้อนมาลูกนี้ครับของมาข้างในครับวัชรินทร์ มาที่อ้ามเจียรพงษ์สร้อยเกี่ยวครับให้มาแล้วก็ตายยัดลูกนี้ บอลอยู่ที่ทางด้านบุญยังครับลอย ขยับมาลูกนี้ขวาแล้วครับแบงค์สารดินนะเข้ามาที่ตัวต่อครับของบอลมาเจอได้ อย่างนี้ทางด้านวัชรินทร์มาเองครับวัชรินทร์ ฝากมาอ้ำจิรพงษ์สร้อยเกี่ยวครับของอีกครั้งครับอ้ำลูกนี้ไหลเข้ากลางมาแล้วยังไงครับอ้ำไหลมาแล้วโอ้ยบอลบูดิตดักได้ฮะ โอ้บอลบูดิต ขยับมาลูกนี้ไม่ผ่านแม่สอจอแปลกนะ อย่างได้ครับตาย ยัดมาให้แล้วก็ซ้ายครับออกตัวสะดุดนิดนึงครับแม่เครื่องสั่นนะทางด้านหมายเลข14โอ้เป็นทางด้านนี่ครับดาบชัยฮะ ออกตัวมีเครื่องสั่นเลยครับ เอาละครับลูกนี้บอลตัดทิ้งออกข้างไปครับวัชรินทร์ บอลยังอยู่ที่ทางด้านนี่แหละครับทีมงานของทางด้านไปสไนเปอร์ฮะ ไป ให้มาลูกนี้แล้วตามน้ำครับทัศยาสงกรานต์ครับ ใส่ซ้ายลูกนี้ครับมาดูครับทางด้านตูนน้อยดีครับ นี่ตูนปอดยอดขุนพลนะทางด้านตูนน้อยดีวางขึ้นมา ลึกถึงด้านเจ้าเอิร์ธครับปล่อยออกหลังไปครับ อย่างที่เจ้าเอิร์ธ แบงค์ เอิร์ธ ขยับซ้าย เปิดยัดเปลี่ยนแกนออกขวาแล้วครับตัวต่อลูกนี้ยัดเข้ามาครับ ยังไม่ผ่านทางด้านตูนน้อยดีครับฝากมาที่อ้ำธีรพงษ์ไส้เกียว ปิดทางด้านวัชรินทร์ อ้ำลูกนี้เปิดติดแล้วแม่ลูกนี้เตะเจ้าแบงค์ครับอ้ำมาแล้วครับวัชรินทร์ลูกนี้แตะมาเองครับไหลมาที่อ้ำอย่าไปผ่านทางด้านลอย